เออถ่ายละ
ดูดูหน้าซิว่าเป็นยังไงลองถ่ายมาดูก่อน
เนี่ย
ว่าจะโอเคป่ะ
เอาอีกไหม
แสบตา
พอดีระวัง
อืม ได้ได้
เข้ามาสิ
อืม ไปหาเก้าอี้ใหม่มาอีก
อืมเอาปลาแรมถ่ายนั่นไปใกล้
เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยว
ยังใช่ไหม
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์
ๆ
อืม
โอ้
<laughs> มีเซอร์ไพรส์ให้พี่ก่อนเลย
ย โอ้โห
แล้วจะร้องเพลงนี้มอบเป็นของขวัญวันเกิดเลย
โอ้ โหมีเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์จริงๆนะเนี่ย
เอาถ่ายวิดีโอไว้หน่อย
เอามามามา
เงาของเราก็ได้ของใครก็ได้
อ่า
อ่ะ
อ่ะคุณป้าแรม
มากเลย
มา
มา
มาก
เลยพี่ดังมาสิลูกเนี่ยมีเค้กด้วยเร็ว
อืมนิดเดียว
เร็วเร็วเดี๋ยวมาไม่ทัน
อืมอย่างไว
อย่างไวเลยมา happy birthday ก่อนนะ
มามา
หนึ่งสองสามร้องเพลง
ต่อละ
ดังยังไวเลย
Happy birthday to you
ดีได้ไหม
อืม
ดูได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหม
เอา
Happy birthday ร้องเองเลย
นี่ เอานั่นแหละ
หนึ่งสองสามช่วยกันหนึ่งสองสาม
ด้วยความเคยชิน
Happy birthday to you
Birthday to you พอด้วยพอด้วย Happy birthday to จะตบมือด้วย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ตบมือตบมือด้วยซ่าสีสันหน่อย
Happy birthday to you
สามรอบยัง
พอละ
โอเค ไปทานก่อนนะ
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
กี่ปีคะ
ยี่สิบ
หนึ่งปี
สิบย่างสิบเก้า
โอ้
อีกสองวันก็สิบเก้าละ
ฮะ
โอเค
อ้าว
ครับเพลงนี้ก็มอบให้
อันนี้อายุหนึ่งปี
อ้าวมอบเลย
เป็นของขวัญวันเกิดโอ้
อายุหนึ่งปีอ่ะ
อ่ะ
โห
อ่ามอบให้เป็นของขวัญวันเกิดอ่ะ
อันนี้หมายถึงอายุยืนหมื่นหมื่นปีนะเนี่ย
ใช่
ใช่
อันนี้เพลงแต่งเองใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวใส่ฟังนะ
อืม
ว่าฝีมือเป็นยังไงวิจารณ์หน่อยเดี๋ยวจะได้
นั่ง
อะ
พี่นั่งตรงนี้
ให้เขาแต่งให้
แต่อยากจะรู
อ้าว้
ว่ายังรักกันอยู่ ก่อนจะจากไป ให้ฉันได้สบตาอีกครั้ง
เอาซ่อมอันใหม่มาเดี๋ยวป้าจะ
ก่อนจะมีเรา จะเหลือแค่เพียงความทรงจำถามเธออีกครั้งยังมีอยู่ไหมเยื่อใย
ไม่ต้องหรอกตักกินเลยใครจะกินก็ตัก
เออ
ให้กัน
เอาดังมาตักกินกับเบสอะลูกนะ
ต้องเจ็บช้ำจะทรมานก็ขอทนฉันยอมเป็นคน
เออแบ่งครึ่งกันหมด
อ้าวเปล่า
ที่เจ็บ
จานเป้า
ฉันลง
เอาจานเป้า
เหมือนถ้อยคำ อยากจะถามก่อนเธอจะ
พี่ดาวอาจารย์เปล่า
ดังเอาจานเปล่ามาแม่เอาให้
ทิ้ง เยื่อใย ยังเหลือให้ฉันแค่ไหนหรือเธอ หัวใจมันเพ้อ
อะไรมันกระเด็นวะ
แม้เธอจะทิ้งฉันไป
เขายังไงเนี่ย
ถึงเราห่างไกล แต่ใจยังคงเฝ้ารอ
เอาเบสอ่ะ
ยิ่งเจ็บและเหงา
เอาดัง นั่งตรงนั้นก็ได้ลูก
แต่ใจของฉันนั้นยัง
ช้อน
ไม่ท้
ช้อน
เอาซ่อมให้พี่เบส
อ เฝ้ารอให้เธอนั้นคืนมารักกัน
เช่นอะไร
เธอจะทิ้ง
ฝอยทองฝอยทอง
จะลบฉันไป
โหดังเหงื่อนะ
คำในใจ
ได้ยินเสียงเพลงก็ ไวเลยไวเอา
ยังรักและรอ
ใส่เคยก็แบบจิ้มเลยนะ
เธอทุกวัน
โอ้โหป้าแลน
ติดบอลนะติดไหมหน้าใส
อาจ
ติดบอนะ
ฉันรู้ได้
อืม
ตรงนี้เป็นกล้อง
เงาเลยตะคุ่มตะคุ่มเนี่ย
เธอกับฉันกลับมารักกันอีก
อร่อยปะ อร่อยห่อ
เอาเบสเป่าอีก
ฮะ
ลองเป่าอีกสิ
ทำไม
เอาเป่าทำดนตรี
อุ้ยเงียบไป บอกอีไปดังไฟ
หัวใจมันเพ้อแม้เธอจะทิ้งฉันไป
เผือกเปิด
ถึงเราห่างไกล แต่ใจยังคงเฝ้ารอ ยิ่งเจ็บและเหงา แต่ใจของฉันนั้นยังไม่ท้อ เฝ้ารอให้เธอนั้นคืนรักกัน
เต่า บุ้งไปแล้วนะ
จะเฝ้ารอให้เธอนั้นรักฉันอีกที
อ่าปรบมือหน่อยค่ะ
ตบมือตบมือ
ปรบมือหน่อยแล้วมือไม่ว่าง
อ่ะเดี๋ยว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  ตบมือกันนะ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเร็วอันนี้กระเป๋า
อ่ะมือไม่ว่าง โอ้อันนี้ก็เป่าจัง
เป่าไว้